เปิดร่าง PDP Action Plan สองพันยี่สิบสอง มุ่งสู่พลังงานสะอาด พร้อมสร้างความมั่นคงทางพลังงานอย่างยั่งยืน กระทรวงพลังงานโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน อยู่ในระหว่างการจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศ ฉบับใหม่ พี ดี พี สองพันยี่สิบสอง ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรือ พี ดี พี สองพันยี่สิบสอง คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนพลังงานชาติ ที่มีทิศทางสอดรับกับข้อตกลงที่ประเทศจะมุ่งสู่พลังงานสะอาด ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ พร้อมสร้างความมั่นคงทางพลังงานอย่างยั่งยืน แนวทางปรับปรุงแผน พี ดี พี ฉบับใหม่ พิจารณาจากทิศทางพลังงานโลก แผนพลังงานชาติ เป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ หลักการสำคัญในการจัดทำแผน เน้นความมั่นคง ระบบผลิตไฟฟ้ามีความยืดหยุ่น รองรับการเปลี่ยนผ่านพลังงาน Energy Transition ไปสู่พลังงานทดแทน ต้นทุนค่าไฟฟ้าที่เหมาะสม คำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ตามเป้าหมายแผน Carbon Neutrality และ Net Zero Emission เพิ่มประสิทธิภาพในระบบไฟฟ้า ทั้งด้านการผลิตไฟฟ้า และด้านการใช้ไฟฟ้า ใช้ค่าพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศชุดใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ จี ดี พี จำนวนประชากร ความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น รถไฟฟ้าความเร็วสูง เอช เอส ที รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพ ปริมณฑล และใน หก เมืองหลัก เอ็ม อาร์ ที เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ยานยนต์ไฟฟ้า อี วี หรือนโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ แผนอนุรักษ์พลังงาน อี อี พี ฉบับใหม่ สมมุติฐานผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนขนาดเล็กมาก วี เอส พี พี และการผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้เอง ไอ พี เอส สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน เราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน